นี้ป้าจะทำไก่ย่าง ผัดซอสพริกหม่าล่า นี่ไก่ย่างป้า แล้วก็กระเทียม ผักรากผักชี มี ซีอิ๊วซีอิ๊วหวาน ซอสปรุงรส น้ำมันหอย แล้วก็ผงปรุง น้ำตาล พริกหม่าล่า น้ำปลาป้าไม่ได้วาง เดี๋ยวปรุงลงกระทะเลย เดี๋ยวไปดู ไปดูป้าทำนะ ใส่กระเทียมรากผักชีจ้ะ เทียมรากผักชีนะ ผัดให้หอมก่อน ผักชีหอมแล้วใส่ เครื่องปรุงจ้ะ ซีอิ๊ว ซอสหอย หยอดน้ำนิดหน่อยจ้ะ กระบวยนึงเล็กๆ น้ำปลาจ้ะ ช้อนหนึ่งนะ น้ำตาลจ้ะ น้ำตาลนะ ใส่ช้อนครึ่งของช้อนชานะ ช้อนครึ่ง ขูด ขูดน้ำมันหอยลงให้หมด ค้างอยู่นี่ ชิมกันจ้า ชิมก่อนเดี๋ยวค่อย ใส่พริก เดี๋ยวป้าขอเติม น้ำปลาหน่อย จุดเอ้ยเติมน้ำตาลหน่อยโทษที มันจะออกเค็มไป พริกมาล่าจ้า คลุกเคล้าให้เข้ากันจ้ะ หอมฉุยเลย ถ้าใครกินเผ็ดได้ก็ ใส่เพิ่มพริกได้นะ แล้วแต่นะ ความเผ็ดเนี่ยแล้วแต่เราเลย เผ็ดมากก็ใส่มาก โรยพริกไทยได้นะเนี่ยแต่ป้าไม่โรยหรอก ก็จะผัดให้ไก่เขาร้อนก็พอแล้ว ลดไฟลงหน่อย จะผัดให้ น้ำซอสเขาเข้าไปในเนื้อไก่ ให้ไก่เขาดูดเอาซอสเข้าไป เนื้อไก่จะชุ่มๆฉ่ำๆจะได้ อร่อย ไม่ใช้หมูใช้หมูก็ได้นะ ไม่จำเป็นนะถ้าไม่กินไก่ก็หมูแทนนะ หมูก็ต้องเอามา ทอดก่อนนะ ทอดพอสัก เก้าสิบเปอร์เซ็นต์พอไม่ต้องให้สุกจัด เพราะเราต้องมาคั่วอีกทีเนาะ เราจะแข็ง ถ้าทำหมูก็อีกวิธีหนึ่งเนาะวิธีทอดอีกวิธีหนึ่ง เดี๋ยวว่าเดี๋ยววันวันหน้าป้าจะลงให้นะ วิธีทอดหมูเอาจะมาผัดซอสได้นี่เนาะ มันทำแบบไก่ไม่ได้นะ แข็งโป๊กเลยนะ ต้องมีวิธีของเขา จะใส่ ผักชีจ้ะ ไม่ต้องผัดให้ซอสเหนียวมากนะ เพราะถ้าซอสเหนียวอ่ะเดี๋ยวพอเขาเย็นแล้วเขาเซตตัวเขาจะเป็นเหนียวเป็นแตงเมไม่อร่อยนะมันจะรัดไก่เราแข็งนะ เอาพอประมาณว่า เขาไม่เหนียวอ่ะแต่ไก่เราฉ่ำแล้วก็พอเนี่ย เนี่ยประมาณเนี้ย เนี่ย เดี๋ยวป้าจะตักจัดจานนะเดี๋ยวป้าขอตักจัดจานหน่อย จัดจานจ้ะ หอมมากเลย เราสามารถดัดแปลงได้นะเมนู ไก่ซื้อมาไก่ย่าง เราก็มาดัดแปลงเอา แต่งหน้าด้วยผักชีจ้ะ เพื่อความสวยงาม และน่ากินอีก นะ ประมาณนี้จ้ะ เสร็จแล้วนะ เนี่ย เสร็จแล้ว ไก่ย่าง ซอส พริกหมาล่าป้า ถ้าชอบถูกใจช่วยกดติดตามกดไลค์กดแชร์ให้ป้าด้วยนะ เพื่อเปิดการมองเห็นให้ป้าด้วยจ้า ขอบใจนะจ๊ะ เดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้านะจ๊ะ ก็จบคลิปแค่นี้นะ